สวัสดีพี่น้องชาวแอลออนทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้ช่างอึ่งก็ได้ลงมาไถกบเฟียงเนาะครับ หลังจากที่ว่างแล้วก็บ่แม่นว่างดีปานใดดอกพี่น้องเพราะว่า เกี่ยวข้าวขึ้นมาก็ยากหลายอย่างหลายแนวเนาะครับส่วนสิได้ลงมาไถก็ กินเวลาไปเป็นเดือนเนาะครับดินก็แห้งไปเติบแล้วแห้งจนแก่นแล้วเด้พี่น้อง บัดนี้ช่างอึ่งก็เอาผานหัวหมูที่ช่างอึ่งเฮ็ดเองนี่ลงลงมาทดลองไถเบิ่งก็ก็ถือว่าใช้ได้ระดับหนึ่งอยู่พี่น้องใช้ได้อยู่อั่น แต่ว่าก็บ่ทันพอใจปานใดสำหรับสำหรับผู้เฮ็ดคิดว่าบ่ทันพอพอใจปานใดก็สิปรับปรุงไปอีกจักหน่อยอยู่ สิลองเฮ็ดแบบนั้นแบบนี้ลองเบิ่งอยู่ว่าไอ้วิธีใด เฮ็ดแบบใดมันสิลงตัวที่สุดเนาะครับ หม้องเพราะว่าดินดินนาช่างอึ่งนี่มันเป็นดินทรายนะพี่น้องมันเป็นดินทรายแล้วก็หม้องแก่นหม้องอัน หม้องอ่อนหม้องแก่นดินมันบ่เกิ่งกันตลอดไร่นานะ คันถูกหม้องดินพอดีก็ไถง่ายขี้ไถก็ปิ้นก้อนใหญ่ดีอยู่แต่ว่าถูกบางหม้องก็ เป็นขี้ไถก้อนน้อยนะพี่น้องก็เลยยังบ่แน่ใจว่าเฮ็ดแบบใดมันจั่งสิดีมันจั่งสินั่นแต่ว่าก็ถือว่าไถได้ดีระดับหนึ่งอยู่เพราะว่าคันสมมุติว่าแม่นเอาผานกลมไถมันก็สิไถบ่ได้ว่าบ่ได้จูดเฟียงนะพี่น้องเฟียงมันก็หนาเติบอยู่ บัดนี้เป็นผานหัวหมูไถก็ ไถไถได้ไถดีอยู่แต่ว่าดินก็แก่นล่ะ จั่งจั่งที่เห็นล่ะพี่น้องมันแก่นแก่นแล้วมันเป็นดินทรายนะพี่น้อง ไอ้นาช่างอึ่งเป็นดินทรายเอาผานหัวหมูไปไถนี่หางปลานี่ได้เปลี่ยนซุมื้อมันเบิด มันส่ำว่าเอาผานไปถูกับอั่นกระดาษทรายนะพี่น้อง บัดนี้ส้นส้นที่อยู่ทางใต้ของผานที่มันหะขี้ดินน่ะ มันสิสึกไปหลายบัดนี้ช่างอึ่งได้มาพอกซุมื้อเดะ เข้ามามื้อใดก็มาพอกว่ามันคล้ายๆว่าเอาผานไอ้ไปไปถูกับมันกระดาษทรายล่ะมันสึกเร็วคักแต่ว่าก็ไถได้อยู่ ก็ไถดีอยู่ระดับหนึ่งอยู่แต่ว่าก็บ่ทันพอใจปานใดก็สิแก้ไปอีกอยู่ ไถกบเฟียงปีนี้ก็เป็นปีแรกที่บ่ได้จูดเนาะพี่น้อง ก็เลยเอาผานหัวหมูนี่มาลองไถเบิ่งก็โอเคอยู่ ไถก็ผานกลมอยู่คันแม่นผานกลมก็คือไถบ่ได้ล่ะ ทางที่ไถอยู่ในคลิปนี้เป็นทางที่แก่นเด้พี่น้องคันวนรอบขึ้นไปอีกส่วนหนึ่งทางทางพุ่นน่ะทางต้นไม้พุ่นน่ะทางนั้นโลม เขาเลิกคักพี่น้อง เขาบักเลิกเลยมันเถาะ แต่ว่าก็ใครอยู่เครื่องมันเป็นสิบห้าแรงเครื่องมันก็ดันไปได้นะบัดบัดขึ้นมาทางเนี่ยมันเป็นทางแก่นแต่ว่าบ่ได้ไปถ่ายทางพุ่นคันไปถ่ายทางพุ่นน่ะมันเป็นย้อนแสงก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก็เลยถ่ายแต่ทางนี้ทางที่มันเป็นดินแก่นนี่ แต่ว่าก็ถือว่าโอเคล่ะจังจังค่อยพัฒนาต่อไปว่าอั่นเฮ็ดแบบใดมันจั่งสิดีกว่าเก่าจั่งซี้นะพี่น้องก็สิลองเบิ่งอีกอยู่ว่าอั่น เฮ็ดเฮ็ดอั่นสไตล์ใดมันจั่งสิดีกว่านี้นะ ก็สิลองอีกเบิ่งจักหลายๆตัวอยู่ จั่งสิสรุปได้ว่าแบบใดสิดีบ่ดีเนาะพี่น้อง สำหรับปีนี้ก็ไถเรียบร้อยแล้วเนาะครับไอ้ ไถกบเฟียงบ่ได้จูดจักหม้องเลยล่ะพี่น้องปีนี้ไถแบบนี้ล่ะจั่งแต่เบิ่งว่า ไอ้เฟียงสิเน่าดีบ่สิเปื่อยดีบ่เนาะครับบัดฮอดยามลงมาไถอีกรอบหนึ่ง กับบัดนี้ผู้ใดที่สนใจแอลออนเด้อพี่น้อง ตอนนี้ช่างอึ่งก็มาเฮ็ดงานเต็มที่แล้วบัดนี้บ่มีบ่มีแนวยากแนวคาแล้วบัดนี้ไถกบเฟียงก็แล้วแล้วพันธุ์ข้าวก็ขายเบิดแล้วบัดนี้ ผู้ใดสนใจแอลออนอยู่ผู้ผู้ที่ท่านใดท่านมีท่านพอก็โทรหาช่างอึ่งก็แล้วกันเนาะครับใส่หางรุ่นใดใส่ความยาวจั่งใดเฮ็ดจั่งใดสิมาเอาเฮ็ดจั่งใดก็จั่งค่อยโทรสอบถามช่างอึ่ง ก็คลิปนี้ก็เอาการไถกบเฟียงมาฝากพี่น้องซะก่อน แล้วก็ผู้ที่สนใจก็ติดต่อช่างอึ่งมาก็แล้วกันเนาะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ